อย่างตอนนี้เรียนจบแล้วนนก็ทำงานต่อที่เดิมก็คือเปลี่ยนจากสัญญาที่เป็น Werkstudent หรือ working student เนี่ยเป็นพนักงาน full time ก็คือเป็นพนักงานเต็มเวลาเลยครูคนที่เนี่ยเป็น culture ที่ที่ที่ได้เรียนอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่ถามคำถามเองแปลว่าอ้าวคุณไม่มีความถาม
หรือยูไม่พูดเอง
หรือคุณไม่ฝึกพูดเอง แปลว่าคุณไม่อยากฝึกพูดหรือเปล่าหรือคุณเบื่อมันค่อนข้างสำคัญ เราพอจะมีวิธีการในการที่เราเหมือนเราเตรียมตัวก่อนที่เราจะมาได้พร้อมยังไงบ้างทำก่อนที่จะมาถึงดีกว่า ดีกว่าว่าเรามารู้ทีหลังว่าต้องทำณจุดนั้นมันเป็นการต้องแก้ปัญหา ตอนนี้เข้ามาเป็นเป็นเป็นพนักงานเต็มเวลาแล้วอะก็คือเห็นเวลาที่ในทีมเขาคุยกันว่าโอเค เดี๋ยวเราจะรับ intern นะ เราจะรับ working student นะ ที่จริงก็คือเหมือนในบริษัทเนี้ยเขาคิดไว้แล้วว่า ถ้าคนนี้จบโครงการสมบูรณ์ตัวนี้แล้ว สามารถมาทำตำแหน่งอะไร full time ได้ตั้งแต่แรกนะวันที่หัวหน้ามาคุยว่าแบบทำงานมาด้วยกันณจุดนั้นประมาณปีครึ่ง คุณก็ทำงานดีมาตลอดก็เลยอยากให้เป็น full time สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเติมณจุดนั้นแล้วเราก็ไปดูว่าอ่ะคนในสายงานเดียวกันบริษัทเขาทำอะไรบ้าง เขามี skill อะไรบ้างที่ณจุดนั้นในฐานะที่เป็น working student อะไรเงี้ย เหมือนยังไม่ได้ทำเพราะว่าเหมือนบริษัทเขาก็ไม่อยากสอนอะไรเยอะ
คุณอาจจะไม่อยู่กับเขาก็ได้
เอออาจจะไม่อยู่กับเขาก็ได้ บางบางระบบที่มันค่อนข้างซับซ้อนหรือบาง process ที่มันค่อนข้างซับซ้อนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากสอนเรา อย่างบางโปรแกรมอะไรเงี้ยที่เขาอาจจะเสียเวลาต้อง set up เยอะหรือว่า process มันค่อนข้างยุ่งยากอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็มองว่าไอ้ skill เนี้ยเราอยากได้ เพราะเราเรารู้อยู่ว่ามันเป็น skill ที่ตลาดต้องการ มันจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคต ถ้าเราเข้าไปทำงานแล้วเราไม่ได้ skill อะไรเพิ่มจากตอนที่เป็นนักศึกษาอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างเสียเวลาแทนที่ว่าเฮ้ยเราทำงานไปด้วย แล้วเหมือนเรามีเงื่อนไขว่าเอ้ยเราได้เรียนไปด้วยอะไรเงี้ย คิดเป็นเรื่องค่าตอบแทนองค์รวม ไม่ใช่แค่ตัวเงิน มีเรื่องนโยบายวันหยุดไม่ต้องไปเข้าออฟฟิศทุกวันเราไม่ต้องตื่นแต่เช้า เราก็มีเวลามาบริหารมากขึ้น หรือว่าเรื่องของ skill งานที่เราอยากเรียนหรือโปรเจกต์ที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยนมนมว่ามันสามารถต่อรองได้ คือณจุดนั้นกลยุทธ์ก็คือเปิดด้วยภาษาเยอรมัน ถ้าเราไปไม่ไหวหรือเขาเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะเฮ้ยนี่ไงเจ้าของร้อยคะแนนเต็ม คุณได้ร้อยคะแนนเต็ม part ไหนนะ เขียนกับอะไรครูจำไม่ได้แล้วคุณส่งมา แต่รู้ว่าสอง part อะได้ร้อยเต็มครูจำได้แบบส่งใบคะแนนมาตาลุกวาวโอ้เขาได้เต็ม